สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวริษาสิทธิพงศ์ชื่อชื่อซาซ่า อายุสิบเอ็ดปี กำลังศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่หกโรงเรียนปัญญาวิทย์ค่ะ วันนี้นะคะหนูจะมาบรรยายเรื่องต้มยำกุ้งค่ะ ซึ่งต้มยำกุ้งเนี่ยนะคะ เป็นอาหารประจำประเทศไทยของเรานะคะ มีรสชาติอร่อย และก็กลมกล่อมมากเลยค่ะ ซึ่งชาวต่างชาติหลายคนเนี่ยติดใจในรสชาติของต้มยำกุ้ง คราวนี้เนี่ยเราจะมารู้จักกับต้มยำกุ้งวิธีการทำให้ต้มยำกุ้งเนี่ยมีรสชาติกลมกล่อมและอร่อยค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วไปชมกันเลยค่ะ
เอาเน้นตัวไป
เกิดเหตุขัดข้องนิดหน่อยนะคะ
คุยไปมา
กรุณารอสักครู่นะคะเกิดเหตุขัดข้องนิดหน่อยค่ะ ค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าต้มยำกุ้งเนี่ยทำยังไงกันบ้างนะคะ ต้มยำกุ้งเนี่ย เป็นอาหารที่ทำได้ง่าย ค่ะ ต้มยำกุ้งเป็นอาหารที่ทำได้ง่ายทำได้บ่อย อร่อย และมีเอกลักษณ์ในเรื่องของกลิ่นและรสชาติเป็นอย่างดีค่ะ ซึ่งชาวต่างชาติหลายคนเนี่ยติดใจในรสชาติของต้มยำกุ้งนะคะ หลังจากนี้เนี่ยเรามารู้จักเครื่องปรุงที่ใช้ในการทำต้มยำกุ้งกันเลยนะคะ ซึ่งรสชาติเนี่ย ซึ่งเครื่องปรุงของต้มยำกุ้งเนี่ยก็มี กุ้ง สองร้อย กรัม เห็ดฟาง หนึ่งร้อย กรัม เครื่องต้มยำโลโบหนึ่งซอง น้ำสองถ้วยตวง ตะไคร้ ใบมะกรูด พริกขี้หนูสวน และผักชีค่ะ หลังจากนี้นะคะเราก็มาดูวิธีการทำเครื่องปรุงเลยค่ะ แกะเปลือกกุ้งออกนะคะ หั่นเห็ดฟางเป็นชิ้นๆ หรือว่าเราใช้เห็ดออรินจิ หรือว่าเห็ดอื่นแทนก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็เตรียมน้ำสะอาดสองถ้วยตวงค่ะ นำน้ำร้อนเทใส่ในถ้วยนะคะ แล้วนำถุงเครื่องต้มยำโลโบใส่ลงไปในถ้วยค่ะ หรือว่าเราจะใช้ซองเล็กที่อยู่ข้างในแช่ลงไปแทนซองใหญ่ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะให้ได้รับความร้อนอย่างเต็มที่แล้วก็ให้ช่วยให้เครื่องต้มยำเนี่ยละลายได้นะคะ ละลายได้ง่ายขึ้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ ฉีก หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ หลังจากนั้นนะคะเราก็ ฉีกใบมะกรูดออกเป็นสองส่วนค่ะ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมนะคะ เคล็ดลับก็คือพับครึ่งใบมะกรูดแล้วรูดออกจากก้านค่ะ เพื่อให้ใบมะกรูดเนี่ยเรียบสวยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ทุบพริกขี้หนูสวนค่ะ ให้แตกพองามนะคะ ให้ มีความ สมบูรณ์นะคะ ไม่แตกมากเกินไป หลังจากเตรียมของเสร็จแล้วเราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ วิธีการทำต้มยำกุ้งนะคะ เริ่มจากเทน้ำสะอาดสองถ้วยตวงในหม้อค่ะ แล้วก็รอให้เดือด หลังจากเดือดก็เทเครื่องต้มยำโลโบลงในหม้อค่ะ หลังจากนั้นตามด้วยการเทกุ้งค่ะ แล้วก็รอให้เดือดอีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะหลังจากที่กุ้งสุกแล้วนะคะเราก็จะใส่เห็ดค่ะแล้วก็รอให้เดือดอีกสักพักหนึ่งนะคะตามด้วยการใส่ตะไคร้ใบมะกรูดและตามด้วยพริกขี้หนูสวนค่ะถ้าใครชอบต้มยำกุ้งแบบเปรี้ยวๆเนี่ยก็จะบีบมะนาวเพิ่มได้ตามใจชอบค่ะส่วนใครชอบ ต้มยำกุ้งแบบเค็มก็สามารถใส่น้ำปลาหรือว่าหยอดน้ำปลาเพิ่มได้เลยนะคะแค่นี้ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะสำหรับต้มยำกุ้งน้ำใสแสนอร่อยที่ชาวต่างชาติต่างติดใจค่ะ เคล็ดลับอีกอย่างนะคะสำหรับใครที่ชอบต้มยำกุ้งน้ำข้นนะคะที่มีรสชาติเข้มข้นหวานหอมมันแล้วก็หวานนะคะให้เติมนมสดค่ะหรือนมข้นจืดหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงลงไปนะคะ ค่อยๆเติมอย่างช้าๆนะคะ ไม่ต้องเติมเร็วๆนะคะเพราะว่าการ เติมนมข้นหรือว่า นมสดเนี่ยอย่างช้าๆเนี่ยจะทำให้มีรสชาติที่กลมกล่อมค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็คนให้ได้รสชาติที่สมบูรณ์ค่ะแล้วก็มีรสชาติที่กลมกล่อมมากขึ้นค่ะแค่นี้นะคะก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับต้มยำกุ้งแสนอร่อยนะคะ ก็ต้องขอบคุณเครื่องต้มยำโลโบนะคะที่ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถทำต้มยำกุ้งได้อร่อยสะดวกรวดเร็วมากขึ้นค่ะส่วนต้มยำส่วนเครื่องต้มยำนะคะก็ส่วนเครื่องต้มยำโลโบเนี่ยก็สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ